กลับมาพบกันต่อนะคะในช่วงนี้ของรายการค่ะถือได้ว่าหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเราค่อนข้างรู้จักกับเรื่องของ Yamaha Jupiter RC เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก่อนสัปดาห์ที่จะถึงสัปดาห์นี้เราก็พูดถึงเรื่องต้นกำลังสำคัญนั่นคือระบบตัวเครื่องด้านในเลยนะคะ
ครับ ครับ เครื่องยนต์ ครับ
อยากให้อาจารย์สรุปนิดนึง
ครับ
ด้านในแล้วก็ด้านนอกของ
อืม
Yamaha Jupiter RC กันค่ะ
ครับ ก็เอาละเริ่มจากด้านในก่อน ตอนเริ่มเราเริ่มจากด้านนอกเนาะ ตอนจบเราเอาจากด้านในออกไปด้านนอกนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่ขุมพลังเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้นะครับ ก็เอาข้อดีต่างๆเนี่ยของตัว Spark หนึ่งหนึ่งห้า ไอ นะครับ เรื่องของความประหยัดความทนทานของตัว Spark หนึ่งหนึ่งห้า ไอ เนี่ยนะครับ เอากลับมาโม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือปรับอัตราทดใหม่เนี่ย อัตราทดเกียร์ อัตราทดของคลัตช์ตรงนี้เนี่ย ปรับระดับอัตราทดใหม่เพื่อให้ได้กำลังที่
แรงขึ้น
แรงขึ้น ขี่สนุกขึ้น แล้วก็แรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงการประจุ ไอ ดี นะครับ เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้นะครับ
เป็นเทคโนโลยีเดียวกับรถยนต์
รถยนต์ใช่ครับ เทคโนโลยี
ซึ่งให้ความแรงอย่างแน่นอน
ครับ ให้ความแรงแล้วก็ประหยัดใช้น้ำมันได้อย่างหมดจดนะครับในส่วนของตัวคอท่อ
ค่ะ
ไอ ดี แบบใหม่เนี่ยนะครับ แบบพลาสติกตัวนี้นะครับ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็รวมมาถึงส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมลดแรงเสียดทานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระเดื่องกดวาล์วแบบ roller rocker arm นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ลดแรงเสียดทานแล้วก็ใช้มานานละนะครับ ก็ยังคงได้ใช้อยู่ในรุ่นนี้ต่อไป
ค่ะ
นะครับ รวมถึงเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบก็ไม่ใช่ DiASil แต่ก็ให้มาไม่ไม่ได้ด้อยกว่า DiASil นะครับ ก็จะเป็นแบบปอกเหล็กแบบน้ำเตยนะครับ
น้ำเตย ให้การระบายอากาศเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดเลย
ครับ ก็การระบายความร้อนเนี่ยสามารถไหลลื่นต่อเนื่องไม่ติดขัดไม่กระโดดตรงไปตรงไหนนะครับ รวมถึงลูกสูบแบบ forging นะครับ ลูกสูบแบบ forging แบบตีอัดขึ้นรูป
มันแน่นอนอยู่แล้วมันแข็งแรงจริงๆ
นะครับ แน่นอน ครับผมรวมถึงระบบไฟต่างๆที่ให้มาค่อนข้างครบนะครับ รวมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนเดนเซอร์อะไรแม้กระทั่งแบตเตอรี่อ่อนหรือว่าแบตเตอรี่ไม่มีก็สามารถใช้คันสตาร์ทเท้าเนี่ยในการกดกดสตาร์ทได้นะครับ กดคันสตาร์ทก็อย่ากลัวไม่กลัวหนักนะครับ เพราะว่ามีระบบ decompressor ก็คือลดกำลังอัดขณะสตาร์ทด้วยด้วยด้วยคันสตาร์ทเท้าให้นะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่หนักมากในการสตาร์ทเท้า
อาจารย์จัดเต็มไหมคะเนี่ย
จัดเต็มครับให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
อ่า
เพราะว่ามันคือ Yamaha นะครับ
Yamaha เราไม่เคยท้ออยู่แล้วเรื่องนี้
ครับผมครับ <laughs> ไม่เคยท้ออยู่แล้วนะครับก็โดยสรุปนะครับ
อ่า
เครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยนะครับก็มีการปรับจูนนะครับปรับจูนในส่วนของอัตราทดเนี่ยให้ขี่สนุกเร้าใจ แล้วก็รองรับกับรูปทรงสปอร์ตได้มากยิ่งขึ้นครับ
พูดง่ายๆว่าจี๊จ๊าดมากขึ้น
ครับจี๊ดจ๊าดมากขึ้น
แต่จี๊จ๊าดในแนวของสปอร์ต
แนวของสปอร์ตนะครับ ก็ ไล่กลับมาก็มาดูในส่วนของรูปทรงนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ รูปทรงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การดีไซน์ การออกแบบไฟหน้า การออกแบบ ชุดสีชุดพลาสติกต่างๆเนี่ยนะครับ ใน ในรูปลักษณ์ของสปอร์ตนะครับ ในในมุมมองของสปอร์ตเนี่ยมันยังแฝงในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักอากาศพลศาสตร์ aerodynamic หรือ รูต่างๆ ช่องต่างๆ ที่จะรีดลมเข้าไประบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์
นี่ไง ตรงนี้เป็นเทคโนโลยีเดียวกับรถสปอร์ตที่ตอนนี้กำลังขายดิบขายดีใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็น อาร์ สิบห้า อาร์ สาม เนี่ย Yamaha เนี่ยจะใส่ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดพวกนี้พอสมควรนะครับ
เก็บหมดเลยอืม
เก็บหมดเลยนะครับ รวมถึงฟีเจอร์ที่ให้ภาพลักษณ์ของความเป็นสปอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโฟจานดิสเบรกแบบ floating นะครับโช้คอัพหลังแบบ sub tank นะครับ swing arm หลังแบบเหล็กแบบกล่องแบบเต็มๆเลย
แล้วก็ให้ความมั่นใจในการเทโค้งมากขึ้น
ใช่ใช่
นั่นคือที่พักเท้าของผู้ขี่
ครับผมรวมถึงตำแหน่งท่านั่งแบบสปอร์ตนะครับ ซึ่ง หาไม่ได้ในรถครอบครัวที่อื่นนะ
มันแทบไม่มีอ่ะเพราะโดยทั่วไปรถครอบครัวโดยคุณสมบัติ
ครับ มันก็คือ
โดยคุณสมบัติก็คือใช้งานโดยปกติ
ใช้งานโดยปกติ
ใช้ cover around the world
ครับใช้ cover around the world
ถูกไหม อ่า
ครับ
แต่ Jupiter RC ไม่ใช่
จัดให้
จัดให้เป็นรถครอบครัวที่ให้ความเป็นสปอร์ตแบบไฮโซ
ครับ ไฮโซไฮโซตรงไหนเราดูจากเรือนไมล์ได้เลย
ถูกต้อง
สวยนะฮะ สวยมาก
มีฟงมีไฟบอกไม่ว่าจะเป็นความมืด
ครับ ใช่
คุณก็ดูได้
เป็นแบบ
กลางวันคุณก็เด่นชัด
ครับเรือนไมล์เป็นแบบ ทรี ดี เป็นแบบ สาม มิติ
อ่า
นะครับ เวลาขี่กลางคืนกลางวันเห็นชัดหมดเลย เพราะว่ามันมี mark แต่ละจุดตรงตรงความเร็วนะ mark แต่ละจุดเนี่ยมันเป็น สาม มิติโผล่ขึ้นมานะครับ
ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวสปอร์ตไฮโซ
สปอร์ตไฮโซโดยแท้จริง
อีกรุ่นหนึ่งนะคะ
ครับผม
ถ้าเป็นรถครอบครัวสปอร์ตไฮโซแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะแพงแน่เลยแพงแน่เลย
ครับ ก็ มาสี่หมื่นปลาย
อุ้ยผิดเอาใหม่นะ
สี่หมื่นปลายๆ
อาจารย์จำผิดหรือเปล่าให้อาจารย์ให้เวลาอาจารย์ไปดูตำราก่อน
ครับผม ยังสี่หมื่นปลายๆอยู่ครับ
สี่หมื่นปลายๆนะคะอาจารย์รับประกันมาอย่างแน่นอนมันไม่มีราคานี้นะ
ครับผม ครับ ครับ
สปอร์ตไฮโซนะคุณ
สปอร์ตไฮโซครับ แต่ว่า Yamaha จัดให้จัดหนักจัดเต็ม
เออ จัดหนักจัดเต็ม
ครับ
อ่ะคราวนี้กลุ่มเป้าหมายของเขา
ครับ ก็อย่างที่อย่างที่ บอกไปตั้งแต่แรกละนะครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ วัยรุ่น วัยรุ่นแต่อยากจะใช้รถที่แบบว่า multi-function หน่อย multi-purpose หน่อย คือใช้หลายรูปแบบไปเรียนหนังสือไปไหนไปรับหยงรับหญิงไปกินข้าวกับแฟนไปอะไรพวกนี้ไปเที่ยวกับเพื่อน อันนี้เนี่ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับ เป็นเป็นรถครอบครัวสไตล์สปอร์ตที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นได้อย่างดี
เอาอย่างนี้แม่จันพูดกันแบบฟังง่ายๆบางคนบอกว่ารถสปอร์ตก็จะเป็นกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
บางคนบอกว่ารถครอบครัวก็จะเป็นกลุ่มหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าคนต้องการรถครอบครัวแบบสปอร์ต
ครับ
แล้วมีความเป็นไฮโซลงไปด้วย
ครับ
กลุ่มนี้จะเกิดขึ้น
ครับ บวกค่าตัวด้วย
นะ <laughs> บวกค่าตัวอีกนิดนึง
<laughs> ครับผม
ก็คืออยู่ในกลุ่มของ Spark คนที่ใช้ Spark แล้วมีความติดใจ
ครับ
กับรสชาติของการขับขี่แบบ Spark
ครับ
แต่ จะให้ความเป็นสปอร์ตแบบไฮโซขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ครับครับ
นั่นคือจะต้องมาเจอกับ Jupiter RC
ครับผม
จะมีสักสองคันก็ไม่มีใครว่านะคะ
สามารถ ใช่ถูกครับก็ตัวนี้ก็เอาไว้ขี่หล่อ
บางทีถ้าเกิดเพื่อนๆหรือว่าอะไรอยากจะขี่ทิ้งโค้งกันที่สนุงสนามตัวนี้ก็ตอบโจทย์
ๆได้ครับเปลี่ยนยางไซส์เดียวไปเลยไปได้เลย
อืมและยางยางไซส์ที่ติดมากับรถนี่เป็น
ครับ ก็เป็นไซส์เจ็ดสิบ เก้าสิบนะครับก็คือสามารถใช้งานได้คล่องตัวให้ความคล่องตัว
แล้วก็เป็นล้อแม็กด้วย
เป็นหลัก เป็นล้อแม็กครับล้อแม็กติดมาจากโรงงานเลย
แล้วน้องๆที่อยากจะขับขี่กันตามสนามแข่งเพราะเดี๋ยวนี้มีสนามแข่งเปิดให้กับน้องๆได้ระบายสิ่งเหล่านี้ออกมา
ครับ ครับ ครับ
ควรจะเปลี่ยนล้อไหมคะ
แน่นอนนะฮะน่าจะต้องเพิ่มไซส์ยางซะหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ายางไซส์ standard เนี่ยก็คือเป็นไซส์ที่ให้การขับขี่ที่คล่องตัวนะครับแต่ถ้าลงสนามเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนยางให้ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ
แม้มันตอบโจทย์แทบจะครอบคลุมหมดเลย
ครับ
จะใช้แบบบ้านๆก็ได้
ครับ
จะใช้ในสนามก็ได้
ครับ
จะขับขี่แบบชุบชวับอะไรก็หวานไป
ครับ
ตอบโจทย์ได้หมด
ครับ
เพราะว่าเขาคือรถครอบครัวสปอร์ตแบบไฮโซ
ครับ
ใช้คำนี้เต็มๆนะอาจารย์นะ
ครับผม
อ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากนะคะอาจารย์กัมพลนะคะบอกแล้วว่าถ้ามีรถใหม่ของ
ครับยินดีครับครับผม
Yamaha ต้องเจอกับอาจารย์อย่างแน่นอนนะคะเพราะ ไม่มีคนไหนคิวทองเหมือนอาจารย์แล้วล่ะค่ะ
ครับผม
อาจารย์คะเห็นบอกว่าเดินสายกันตอนนี้
ครับช่วงนี้ทั่วประเทศเลยครับช่วงนี้เราประชาสัมพันธ์นิดนึงเรากำลังมีการแข่งขันฝีมือช่าง ของ Yamaha อยู่ทั่วประเทศนะครับเพื่อจะเฟ้นหาช่างที่เก่งที่สุดนะครับเพื่อไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่น
นั่นล่ะค่ะเป็นข้อดีของศูนย์ของ
นะครับ
Yamaha เขานะคะต้องผ่านการทดสอบจากบริษัทแม่
ครับผม ครับผม
มาเป็นมาตรฐานเดียวกันละค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะเกาะติดกับอาจารย์กัมพลได้กับรถใหม่จะเป็นรุ่นไหนนั้นให้คุณผู้ชมติดตามชมกันต่อไปค่ะสำหรับตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ